เอ้าชนเหรอ เจ็บแล้วเหรอ อะไรอีก แค่นี้เหรอ พอแล้ว พอแล้ว เออ อันนั้นเอาแล้ว ทำอะไรครับ เชฟทำอะไรครับ อ่ะ เชฟผัดข้าวเหรอ ไหนเชฟทำอะไร อ่ะผัด เออ เออขอขอเอาเก็บไป เออ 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 น้ำ อ๋อหิวนะ ตื่นมาก็หิว นี่ข้าวน้อง <laughs> นี่เหรอ ข้าวน้องเหรอ อิ่มไหม แค่นี้อิ่มไหม อิ่มไหม
น้ำ
มากินน้ำ